ทุกท่านครับตอนนี้ช่อง Our Endoo Family Channel พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ ของพัทยาในช่วงเช้าๆนะฮะ เมื่อวานนี้เราพาทุกท่านมาเดินชม บรรยากาศ เมืองพัทยาในช่วงค่ำคืน ราวๆ 3-4 ทุ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เรากำลังพาทุกท่านมาเดินชมบรรยากาศ ของ เมืองพัทยา ในช่วงเช้าๆบ้างนี่นะ ซึ่ง ในช่วงเช้าๆเนี่ยบรรยากาศเนี่ย ก็ จะแตกต่างจากตอนกลางคืนอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ เพราะว่า ผู้คนก็จะไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็น บรรยากาศของ ใช่ <laughs> บรรยากาศของ หลายๆคนที่กำลังเดินออกกำลังกายนี่นะฮะ แล้วก็ อาจจะมี บางกลุ่ม ที่กำลังที่จะ ก็คือ ตั้งแต่ตอนกลางคืนยังไม่นอนก็มีนะฮะ แต่ว่าส่วนมากที่ ฝั่งทางนี้ก็จะมีคนที่รักสุขภาพครับพากันเดินออก กำลังกายครับ ซึ่งก็มี ทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของชายหาด ช่วงเช้าๆโอ้โหดูนะฮะ เรือ จอดเยอะแยะเลยนี่นะฮะ เสื้อเมื่อคืนเนี่ยเราจะมองไม่เห็นภาพชัดเจนว่าเรือ ที่มาจอด พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามเกาะต่างๆหรือ ครับดูบรรยากาศเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น ช่วงตอนกลางคืนฮะ แต่ถ้าเป็นช่วง เช้าๆเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะฮะดูครับ เป็นความสวยงาม ไปอีกแบบหนึ่ง บรรยากาศช่วงเช้าๆในช่วงเดือนมกราคมแบบนี้นะฮะก็ บรรยากาศก็เย็นดี ช่วงเช้าๆนะฮะบรรยากาศไม่ แออัดไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่นะครับ ก็จะดูบรรยากาศครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเห็นก็คือ หลากหลายอาชีพ คนที่ตื่นมาตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะ มาทำงานฮะเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขา นะฮะพ่อค้าแม่ค้า ซึ่งวางตั้งของ เรียงราย วางสินค้า เตรียมจำหน่ายนะฮะ แต่เมื่อคืนเนี่ย ถ้าใครได้ดู วิดีโอที่เรา ได้ นำมา เผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชมช่วงบรรยากาศของตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นว่า ช่วงกลางคืนเนี่ย ก็จะมีการนั่งเป็นกลุ่ม นั่งเป็น เขาเรียกว่านั่งชมบรรยากาศ ครับตรงชายหาดตรงนี้ แต่ว่าในช่วงเช้าๆเนี่ยจะไม่ค่อยมี นะครับเว้นเสียแต่ว่ามีบางกลุ่มบางก้อนก็คือ ยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อวานก็มีบ้างนะฮะประปรายแต่มีน้อยมาก อันนี้เป็นฝั่งชายหาดฮะ ซึ่ง ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วนะฮะ ผู้คนก็ มีการเดิน ทางฝั่งชายหาดฝั่งนี้เนี่ยก็มีการเดินการวิ่งออกกำลังกายเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง นี่ก็จะเป็นชายหาด เดี๋ยวเราเดินพา ไปทางชายหาดฮะนี่ก็จะเป็นชายหาด มีผู้คนมากมายฮะดู ซึ่ง ก็มีเรือ พานักท่องเที่ยว ออกไปตาม เกาะต่างๆนะฮะนี่ฮะ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวตื่นมาแล้วก็ นั่งเรือไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเดินยาก เดี๋ยวเรา ย้ายกลับไปเดินตรง ทางฟุตบาทดีกว่า นี่ ฮะ ตอนนี้เรามาที่ฟุตบาทเหมือนเดิมอะแล้วก็ เอาบรรยากาศให้ทุกท่านนี่ฮะก็จะมีชาวต่างชาติ เดินวิ่งออกกำลังกายครับรักสุขภาพ ส่วนหนึ่งฝั่งหนึ่ง ที่เป็นฝั่งของ ทาง ร้านอาหาร หรือห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ย ก็ ยังไม่เปิดให้บริการเท่าไหร่นะฮะ กำลังเงียบอยู่ไม่เหมือนเมื่อคืนนี้ โอ้ มีผู้คน จำนวนมากครับนั่งตาม ร้านอาหารต่างๆ ว่า ก็ยังไม่เปิดนะฮะ แต่เขามีเปิด บางร้านฮะเช่นร้านเซเว่นนี่เปิดแล้ว นะครับแต่ว่าร้านอาหารทั่วไปก็ยังไม่เปิด อันนี้น้ำมันฮะ
คุณเบิกเจ้าพี่เองเขาลาไว้แล้ว
น่าจะเป็นน้ำมันเรือ นี่ฮะ บางคนก็จะมานอนอย่างนี้ นอนตามชายหาดนะ ก็จะมีภาพบรรยากาศแบบนี้เราเห็นนะฮะ นี่ครับวิถีชีวิตของคนเรา อาจจะมีความพร้อม ไม่เหมือนกัน นะครับ บางคนก็ต้องดิ้นรน ตื่นมา ทำงานตั้งแต่เช้านะครับบางคนก็ อาจจะ มีวิถีชีวิต ที่เกิดมาพร้อมทุกอย่างแล้วไม่ต้องดิ้นรนอะไรก็มีครับ โอ้ แต่ฝั่งตรงนี้นี่ฟุตบาทตรงนี้นี่ ค่อนข้างที่จะ ว่างนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เห็นมีการซ่อมแซมทางเดินเท้าอยู่ ยังไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่ ครับน่าจะมีการปรับปรุงทางเดินเท้าให้มันดีขึ้น เห็นว่ามีอุปกรณ์ หลายๆอย่าง วางตั้งอยู่ เรียงราย ซึ่ง อยู่ในกระบวนการของการซ่อมแซมปรับปรุงนะฮะ เพราะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาวิ่งก็จะต้อง หลบ เองนะฮะ มีคนทำความสะอาดด้วย ครับ มาถ่ายฝั่งชายหาดให้ทุกท่านได้เปรียบเทียบ กับวิดีโอ ที่เราลงไปครั้งก่อนนะฮะเพราะว่านี่เป็น บรรยากาศในช่วงตอนเช้า ซึ่งก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เมื่อเราเปรียบเทียบกับ บรรยากาศของ ตอนกลางคืนฮะ คือเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลยก็คือว่าตอนกลางวันเนี่ยคือตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้านะฮะตอนเช้าจะไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่ เราจะเห็น คนที่ เตรียมความพร้อม สำหรับการจัดร้านเพื่อที่จะรอรับลูกค้านะฮะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย ผู้คน นักท่องเที่ยว ต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็จะ มานั่งปูเสื่อ ทานอาหารกัน นั่งคุยกัน เป็นกลุ่มๆนะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะ อุ่นหนาฝาคั่งนะฮะ แต่ตอนกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอ้ ก็มาน้อย นี่จะเห็นได้ชัดว่าทางเดินเท้านะครับเนี่ย ก็จะ มีต้นมะพร้าว แล้วก็ เป็นการปรับปรุงนะฮะ คือเดี๋ยวคงจะปู อิฐ หรือปู ก้อนซีเมนต์หรือเปล่านะฮะ ตั้งเรียงรายเอาไว้ ซึ่งก็คงจะอีกสักพักหนึ่งน่าจะมีการซ่อมแซมและปรับปรุงให้มันดีขึ้นต่อไป เราเดิน มาค่อนข้างไกลพอสมควรครับเดี๋ยวเราจะ ไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อให้เห็นบรรยากาศนะฮะ อ๋อ แต่รถบนถนนเนี่ยยังคง มีมากเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเช้าๆแต่ว่า รถก็ยัง มีจำนวนมาก โอ้เราไปดูประติมากรรมครับ <laughs> ประติมากรรมคือมีการขีดเขียนนั่นเอง <laughs> มีหลากหลายมาก โอ้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ แบบหนึ่งฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ โอ้รถมาเยอะ มาไวฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราค่อยข้ามไป นะฮะ เดี๋ยวรออีกระยะหนึ่งถึงความปลอดภัยแล้วข้ามได้เย้ ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว กลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วฮะ นี่ ฝั่งทางนี้จะเป็น ฝั่งที่มีการ ขายของเป็นร้านต่างๆนะฮะ นะครับยังไม่เปิด ครับก็จะมี การตั้ง ร้านเล็กๆทางด้านหน้าแล้วก็จะมีร้าน ด้านหลังครับ ซึ่งจะเป็นร้านใหญ่ ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดก็กำลัง เตรียมความพร้อมที่จะเปิดน่าจะสายๆหน่อยก็คงจะเปิด นะครับอันนี้เปรียบเทียบ ให้เห็น ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ถ้าฝั่งซ้ายของ คนดูเนี่ย ก็จะเป็นร้านอย่างเงี้ยฮะร้านใหญ่ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น ชายหาดนะฮะ นะฮะก็จะมีร้านหลากหลายมาก เราไป เดินชมกันฮะ โอ้เราเดินมาไกล จากโรงแรมมาเนี่ยก็ไกลพอสมควรนะฮะ ได้เหงื่อเหมือนกัน เพราะว่าได้เดินออกกำลังกายด้วยนะครับ ดูสิ นี่ครับ ที่นี่เนี่ย อันนี้เป็นซอยนะครับเป็นซอย ก็เข้าไปด้านในซอยก็จะมีที่พักต่างๆ นะครับ โอ้ย นี่ ว้าวว้าวว้าว ครับ มีที่ร้านค้าขาย ข้าว โอ้ มี พระภิกษุ ออกเดินบิณฑบาตด้วยนะครับ โหนี่ครับ ครับออกเดินบิณฑบาต ครับ อันนี้ร้านส่วนมากยังไม่เปิดนะครับ เพราะมันเป็นช่วงเช้าอยู่ แต่ว่าคงจะทยอยเปิด น่าจะสายกว่านี้คงจะเปิดนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่เปิด โอ้ช่วงเช้ามีพระภิกษุ ออกเดินบิณฑบาตตั้งแต่เช้าเหมือนกัน เพื่อจะเป็นซอยๆนะครับ โอเค เราเดินมาเรื่อยๆ ดูวิถีชีวิต ของผู้คนในเมือง พัทยาโดยเฉพาะพัทยากลางนี่นะฮะ ที่เรากำลังเดินอยู่นี่ก็เป็นพัทยากลาง นี่ครับโอ้ อะไรเนี่ยพนักงานเต้นอะโกโก้ <laughs> รับสมัครด้วย ครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะ ทยอยออกมาจากที่พักแล้ว โอ้ ครับ อะไรนี่ สิบห้าโอเค บุฟเฟ่ต์ breakfast บุฟเฟ่อาหารเช้า นี่ครับก็เป็นโรงแรม บางแห่งนี่ก็จะอยู่ติดกับ ถนนหลักเลย หันหน้าไปทางชายหาดได้ด้วย ครับแต่ว่าราคาจะ ต้องจ่าย มากพอสมควรนะฮะถ้า <laughs> เราอยากได้บรรยากาศแบบ อยู่ใกล้กับติดถนนใหญ่ เดินออกมาปั๊บติดกับชายหาดเลย นี่นะฮะ โอ้วันกาแฟครับหอมมาก นี่ เดินมาเรื่อยๆครับนี่ โอ้ ยังไม่เปิดเลย อะไรนี่ Mike Shopping Mall โอเค นะฮะมี ห้างสรรพสินค้าด้วย นี่อะไร คอนวอเดอร์ <laughs> คอนวอเนอร์ อันนี้ก็จะเป็นใบกัญชาเปล่า แปลกใจจังเลยร้านใบกัญชา อะไรประมาณนี้นะฮะ เฮ้ อัลบัตรอส โอ้ ร้านนี้ก็ติดตั้งวงจรปิด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ
มีอยู่แล้วเขามีตังค์อยู่แล้ว
โอ้
บ้านเขาค้าน้ำมันนะสาร
นี่ก็เป็นโรงแรมใหญ่ นี่ฮะ มีร้านอะไรต้นตำรับราเมน ของญี่ปุ่นเปล่า มีภาษาจีนด้วยครับอ่านไม่ออก <laughs> We are here We are state นะ ครับเดินไปฝั่งนู้น พัทยาซอย 10ครับ แซนด์วิชครับแซนด์วิช โอ้ โรงแรมนี้ใหญ่มากฮิลตันนะฮะโรงแรมฮิลตันนะฮะ สูง นี่นะครับ ก็ใครอยากจะมาพักก็ต้องเช็คราคาดูก่อน <laughs> โอ้แต่นี่คือโรงแรมอะไรนี่ บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ย ชื่อโรงแรมอะไรเอ่ยอ๋อคาดิแลก หรือ เวฟโฮเทล นี่ฮะ สวยอีกแบบหนึ่ง โอ้ตอนนี้เราเดินมาเกือบ จะ20 นาทีฮะ ก็เดินได้มาได้ไกลพอสมควรนะ เหงื่อออกเลยฮะ ถือว่าเป็นการตื่นมา เดินออกกำลังกาย ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆมาให้ทุกท่านดู